นิ่งกริบเลยนะครับ นิ่งกริบเลย วันนี้ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับผมเพื่อนๆจะอาจจะไม่เห็นวิทยุของผมนะครับบินเป็นอัตโนมัติ อ่า ปึ๊บแล้วก็จะดับเป็นอัตโนมัตินะฮะ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับชาว อาร์ ซี Helicopter ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับวันนี้มีบินส่งงานกับตัว เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับเป็นกล่อง จี พี เอส นะครับลำนี้ไปตกมาแล้วก็ ซ่อมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้บอกบอกให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับว่ามีเปลี่ยนอะไรกันบ้าง อ่าอันนี้ เอ พี วี ผมเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนภาคส่งใหม่ เดี๋ยวจะเช้านี้เอามาบินเล่นนะฮะ แล้วก็มีอีกลำหนึ่งเป็น ลายสี่ห้าศูนย์ แอล อยู่ในถุงนี้ กระเป๋านะเป๋ากระเป๋าไม่ใช่ถุงนะกระเป๋าพูดให้พูดให้ดูดีหน่อยนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้เอาไปฝึกบิน อ่าสามดงสามดี อะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับสำหรับลำนี้อ่ะ เช้านี้อากาศก็ไม่ดูแล้วไม่น่าไว้ใจเลยนะฮะไม่รู้ตกหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวผมจะ มาบอกนะครับว่ามีทำอะไรไปบ้างนะครับสำหรับ เอ่อ สี่ห้า เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ลำนี้ว่าลำนี้ผมเปลี่ยน canopy ใหม่กริปเลยนะครับเพราะว่าอันเก่าที่ ที่ส่งมาคือมันฉีกขาดแตกเลยนะครับอันนี้ใหม่กริปเลย โหอันนี้ก็พันกว่าบาทนะ canopy ตัวเนี้ย นะครับ อ่ะ ถอด canopy นี่ฮะใหม่กริปเลย ใหม่มากๆนะครับ <laughs> สภาพตื่นนอนก็จะประมาณนี้นะฮะ แบบ หน้าโหลโหลเละๆนะฮะตาบวมนู่นนี่นั่นเซ็ตเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อ่าเปลี่ยนเฟรมข้างนะครับเฟรมข้างคือเปลี่ยนใหม่ ขาสกีก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ขาสกีเปลี่ยนใหม่เฟรมข้างเปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ครับสังเกตว่าเฟรมข้างจะใหม่มาก แล้วก็มี ในส่วนของ blade นะครับเปลี่ยนใหม่ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นของ เอ แอล แซด นะครับแต่ว่ามันจะเป็นอีกลายหนึ่ง นะครับ นี่นะฮะ เบสเบสสวย แล้วก็มีเปลี่ยนบูม โหแต่ ใช้ แม้ไม่สมกับ เอ แอล แซด เลยมาใช้ ที่เก็บเบสแบบนี้นะฮะ e-sky <laughs> มาไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไร บูมเปลี่ยนใหม่ นะครับ บูมเปลี่ยนใหม่ แล้วก็พวกชุดหาง นะครับ ก็มีเปลี่ยนตัว ตัว tail slide หรือตัวเขาเรียกว่าตัวเขาควายนะครับ ตัวเขาควาย นะครับ ตัวเขาควายตัวนี้เปลี่ยนใหม่ สังเกตว่าจะใหม่มาก แล้วก็มีกิ๊บใบพัด ผมก็เปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยนด้วย นะครับ กิ๊บใบพัดเปลี่ยนแต่ใบพัดอันเดิมนะครับ นะครับ สายพานก็เหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวไปดูอาการบินกันดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูชุดไฟกันดีกว่าอีกนิดนึง ยก พีทการ์ดนะครับ ยก พีทการ์ด มอเตอร์ เอ แอล แซด นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เค วี speed Hobbywing Platinum หกสิบ แอมป์ servo กันหาง เค ที ห้าหนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ห้าหนึ่งห้า เอ็ม จี กล่องไม่ต้องพูดถึงนะครับ เอช วัน Box นะครับ เป็นระบบ จี พี เอส อ่ะ เดี๋ยวไปดูอาการบินกันดีกว่า อ่าวิทยุนะครับก็จะเป็น Fly Sky ไอ ไอ หก เอ็กซ์ เป็นวิทยุยอดฮิตนะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ เหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น Stop Run Normal จี พี เอส Return Home นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เลขแปด มีแค่เลขแปดตัวเดียวนะครับ เปิดวิทยุนะครับ สับสวิตช์ขึ้นไปให้หมดทุกตัว เอา stick ลงให้สุดนะครับ แล้วเราก็เสียบแบตเตอรี่นะครับ รอเซตตัวนะครับ รอเซตตัว เซตตัวแล้วก็ใส่ canopy เข้าไปนะครับ เพื่อนๆต้องเรียกให้ถูกนะครับ เรียกว่า canopy นะครับ canopy บางคนเรียก canopy canopy นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ เรียกว่า canopy อ่าขึ้นไฟน้ำเงินอยู่นะครับ พอขึ้นไฟน้ำเงินนะครับ เราก็สับสวิตช์ตัวนี้ เข้ามานะครับ เดี๋ยวจะบอก ครึ่งหนึ่งนะฮะ อ้าวเขียวค้างแล้วนะครับ ก็บินได้เลยนะครับ แผงสติ๊กแบบนี้นะครับข้างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็รีบสับตัวนี้เข้าลงมานะครับ ยกขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ ก็จะเสียวนิดนึงนะฮะ นิ่งกริบเลยนะครับ นิ่งกริบเลย วันนี้ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับผมเพื่อนๆจะอาจจะไม่เห็นวิทยุของผมนะครับ เพราะว่าผมจะต้องถือไม้กิมบอลด้วยแล้วก็ต้องบังคับฮอด้วยนะครับเดินหน้านะครับ นะครับไปทางซ้าย นะครับ ไปทางขวา นะครับ หมุนหางนะครับหมุนหาง กลิ่นฝนมาแล้ว อ่าเดี๋ยวจะบินเป็นเลขแปดให้ดูนะครับ ต้องไปไกลๆนิดนึงนะครับบินเป็นเลขแปด สับสวิตช์ตัวนี้เข้ามานะครับปึ๊บนะครับ นี่ฮะจะชักกระตุกนิดนึงนะ <laughs> บินเป็นเลขแปดนะครับ ไม่รู้ว่าจะพุ่งเข้ามาหาผมหรือเปล่านะ อ่าพอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่ อ่ะผมขออนุญาตเดินตามฮอผมเลยนะฮะ นี่นะครับผมยืนกลางจุดศูนย์กลางของเฮลิคอปเตอร์นะครับเพราะว่า จะได้เห็นกันชัดๆนะครับอันนี้บินเป็นอัตโนมัติอยู่นะครับ บินเป็นอัตโนมัติ อ่า บินเป็นอัตโนมัติเป็นเลขแปดนะครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์คำสั่งนะครับ แล้วก็ให้ return home นะครับ คือบินกลับมาจอด เองเป็นอัตโนมัตินะครับ เคลียร์คำสั่งนะครับ สับตัวนี้คืนนะครับ ก็จะอยู่กับที่นะครับ แล้วก็ ไม่ถนัดนะฮะเดี๋ยวผมจะสับตัวนี้อ่าพอตัวนี้บินอยู่นะ สับตัวนี้เข้ามานะครับปึ๊บนะครับ ลงจอดอัตโนมัติเริ่มทำงานนะครับ ขึ้นไปบนนู้นแล้วนะครับ วิทยุตอนนี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะ อ่าแล้วก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ ข้างบนมีลมนิดนึงนะฮะ มันจะลงมาเรื่อยๆตอนตอนที่ลงจอดแบบอัตโนมัติอ่ะเพื่อนๆอาจจะต้องเผื่อแบตไว้ไว้บ้างนะครับคือบินอย่านานมากเกินไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะดับกลางอากาศแล้วคอจะเสียหายนะครับหรือทางที่ดีก็ไม่ต้องทำเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ชัวร์นะครับ เราก็ดึงฮอมาแล้วก็ลงจอดเองดีกว่า นะครับแต่ต้องเผื่อแบตเตอรี่นิดนึงถ้าเกิดจะลงจอดแบบ return home นะครับ เนี่ยลงจอด ที่ที่มันขึ้นเลยนะฮะ ปึ๊บแล้วก็จะดับเป็นอัตโนมัตินะครับ ผมก็รีวิวแบบนี้ทุกๆลำที่ผมทำให้กับลูกค้านะครับ หลังจากที่ลงจอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เราก็ต้องดึงแบตออกก่อนนะครับ ถอดคานุปี้แบบนี้นะครับแล้วก็ ไฟสถานะจะขึ้นชมพูก็คือบินไม่ได้แล้วนะครับ ดึงแบตออก แล้วก็ปิดวิทยุนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น ในเรื่องของการบินเฮลิคอปเตอร์ระบบ จี พี เอส นะครับ ครับก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแบบว่าเนียนๆนิ่งๆแบบนี้นะครับส่งให้กับ เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็ลูกค้ารับชมด้วยนะครับ ลำนี้ก็ เดี๋ยวต้องมาตกลงกันนะครับว่า จะเอาหรือไม่เอานะครับ ตอนแรกเห็นลูกค้าบอกว่าจะจะขาย ซ่อมเสร็จแล้วก็ขายไปเลยอะไรอย่างนี้นะฮะแต่พอมาดูคลิปนี้แล้วก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับว่าจะยังไงนะครับ แล้วก็ส่วนของลูกค้าที่มัดจำ กับตัวตอนแรกว่าจะเอาสามแปดศูนย์นะครับแต่ว่ายังหาไม่ได้นะครับก็เลย ลดสเปคลงมาเป็น เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ก็เดี๋ยวผมจะหาให้นะครับยังไงก็รออีกนิดนึงนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือว่าลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากได้เฮลิคอปเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ จี พี เอส หรือว่าเป็น manual หรือว่าเป็นมือใหม่ฝึกบินในงบประมาณที่แบบว่า ประหยัดประหยัดนะครับก็ติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ของผมทางด้านบนได้เลยนะครับ นะครับ หรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ เพื่อนๆจะได้รับชมนะครับ บรรยากาศของสนามบินโกโกอีกเช่นเคยนะครับ มีแหก มีตก มีบินสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้อะไรยังไงก็ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ ลาไปก่อนฝากฝากเพื่อนๆนะครับ Subscribe กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ กดกันมาเยอะๆเลยนะครับ สวัสดีครับ